จริงหรือเปล่านะครับที่ว่าใส่ขนาดที่เล็กกว่าแล้วทำให้รู้สึกมากขึ้นนะครับแล้วก็มีอันตรายหรือเปล่าคำตอบคือไม่จริงนะครับเนื่องจากว่าขนาดจะต้องใส่ที่เหมาะสมที่สุดเพราะเรากลัวเรื่องของอันตรายมากกว่าถ้าเราใส่ขนาดที่เล็กกว่าเนี่ยเมื่อใส่แล้วอาจจะเกิดความคับจะรู้สึกดีแค่ช่วงแรกๆขณะตรงกันข้ามคืออาจจะเกิดสิ่งไม่ดีก็คือเรื่องของการแตกจะมากขึ้นอย่างชัดเจนถ้าแตกแล้วคือลำบากเลยนะครับอาจจะเกิดการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์หรือการติดเชื้อฉะนั้นก็คือให้เลือกขนาดที่พอเหมาะและพอดีเมื่อสักครู่นะครับได้พูดถึงเรื่องของการวัดขนาดมาแล้วนะครับพอวัดเป็นแล้วสิ่งที่จะต้องเอามาเลือกจริงก็คือลองกับตัวเองเลยนะครับเช่นขนาดห้าสิบสองมาลองจริงแล้วเนี่ยสุดท้ายเรารู้สึกดีไหมคับไปหลวมไปแน่นไปหรือเปล่านะครับเพราะบางทีเมื่อแข็งตัวจริงการแข็งตัวก็อาจจะมีความไม่เท่ากันของแต่ละครั้งได้
Okay.
สมมติว่าเราใส่ใหญ่ไปมันมีโอกาสไหมที่ว่าตอนที่เรากำลังมีเพศสัมพันธ์อยู่แล้วมันหลุด
ถ้าใส่ขนาดใหญ่เกินไปนะครับก็อาจจะเกิดปัญหาเช่นเดียวกันจะเป็นเรื่องของการหลุดซึ่งก็เคยเจอบ่อยด้วยนะครับที่เราเจอแบบนี้คุณผู้หญิงหลายคนมาหาหมอด้วยเรื่องตกขาวมีกลิ่นเหม็นปกติเราก็จะหาก่อนว่าเกิดจากอะไรเช่นบางท่านอาจจะมีเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะครับแล้วก็ตรวจทั่วไปพอตรวจปุ๊บใส่เครื่องมืออุปกรณ์ไปแล้วอ้าวเจอถุงยางอนามัยอยู่ข้างในบางทีคุณผู้หญิงก็อาจจะไม่ทราบนะครับว่ามันหลุดไปแล้วด้วยซ้ำเราจึงเน้นทักษะว่าให้ใส่พอดีอย่าใส่เล็กไปเพราะอาจจะคับแล้วแตกอย่าใส่ใหญ่ไปเพราะอาจจะหลวมแล้วก็หลุดซึ่งบางท่านก็บอกว่าแม้อยากใส่ใหญ่เวลาไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อนะครับก็แหมจะได้เท่หน่อยนะครับซื้อขนาดใหญ่หน่อยห้าสิบหกเลยใส่แล้วใหญ่จริงๆก็คือไม่ต้องเท่ครับเราเท่อยู่แล้วนะครับด้วยตัวของเราเองอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับจะขอแถมนะครับเรื่องของทักษะอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อเสร็จกิจกรรมแล้วนะครับอย่าลืมสำรวจด้วยเช่นคุณผู้ชายเองสำรวจดูซิถุงเนี่ยเป็นยังไงแตกหรือเปล่าหรือถ้าคุณผู้ชายไม่สำรวจคุณผู้หญิงดูเองเลยนะครับว่าของเขาเนี่ยยังอยู่ในกับที่ดีหรือเปล่านะครับจะรู้ว่าหนึ่งแตกไหมหรือสองหลุดหรือเปล่าถ้ามันหายไปเนี่ยบางคนว่ามันเป็นไปได้เหรอเจอจริงๆแล้วก็อาจจะมาด้วยเรื่องของตกขาวอักเสบนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนี่ยเราจะรีบป้องกันได้ทัน